คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้หัวข้อผู้นำแท้ผู้นำเทียม อารมณ์ค้างกันเป็นแถวโดยเฉพาะปิยบุตร แสงกนกกุล เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ ว่าทำไมหน้าตาของ MOU ของ 8 พรรคการเมือง ว่าที่รัฐบาลถัดไป จึงได้ออกมาในลักษณะไม่เป็นคุณกับพรรคก้าวไกล และคณะก้าวหน้ามากนัก จะเรียกว่าทรยศอุดมการณ์ของพวกสายแข็งในพรรคก้าวไกล และคณะก้าวหน้าก็ว่าได้ ก็อย่างที่รู้กันครับ แนวคิดแก้ไขและบางครั้งก็ยกเลิกมาตรา 112 นี้พรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าประกาศมานาน และลงมือทำแล้วในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ผ่านมา มีการเสนอร่างพรบแก้ไขเข้าสภาไปแล้วแต่ถูกเบรก เพราะส่อขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่บัญญัติข้อความสำคัญคือ องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ข้อความสำคัญนี้ไปปรากฏอยู่ใน MOU นำมาซึ่งความไม่พอใจอย่างแรงของปิยบุตร ทำไมถึงไม่พอใจขนาดนั้น ขณะที่ว่าด่า 8 พรรคที่เขียน MOU ลงไปแบบนี้ คือการแสดงออกแบบกินปูนร้อนท้องหรือวัวสันหลังหวะเสียมากกว่า ก็แสดงว่าเป้าหมายของปิยบุตรมีเพดานสูงกว่าพิธา โดยระบุว่าผมได้อ่าน MOU การร่วมรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลแล้ว ผมไม่เห็นด้วยใน 2 ประเด็น ซึ่งแตกต่างไปจากเนื้อหาที่ปรากฏในร่าง MOU สุดท้ายที่หลุดออกมาทางสื่อ การเพิ่มข้อความที่ว่าต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ เหตุผล ข้อความเหล่านี้ปรากฏในรัฐธรรมนูญ 2560 อยู่แล้วว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและรูปแบบของรัฐได้ การบัญญัติข้อความนี้ซ้ำลงไปไม่ส่งผลใดๆในทางกฎหมายและในทางการเมืองเพราะอย่างไรเสียรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐและระบอบการปกครองได้อยู่แล้ว ผู้ที่ทำแบบนี้ได้คือพวกก่อการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเท่านั้นตรงกันข้ามการเขียนลงไปแบบนี้คือการแสดงออกแบบกินปูนร้อนท้องหรือวัวสันหลังหวะเสียมากกว่า นอกจากนั้นการเพิ่มถ้อยคำที่ว่าสถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ก็อาจจะเป็นบ่วงรัดคอที่ทำให้พรรคก้าวไกลต้องประสบปัญหาในการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในอนาคต ประเด็นที่ 2 การตัดเรื่องการผลักดันให้มีการนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองผ่านกลไกรัฐสภาออกไปเหตุผลพรรคก้าวไกลมีพันธกิจสำคัญที่รับมาจากความคาดหวังของประชาชนเยาวชนจำนวนมากในการยุติปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่พัวพันกันมาตั้งแต่รัฐประหารปี 2549 ผ่านเหตุการณ์ปี 2553 ผ่านรัฐประหารปี 2557 และการชุมนุมของราษฎรในปี 2563 ถึง 2565 การแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้สำเร็จต้องใช้กลไกการนิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองเสียก่อน น่าผิดหวังเป็นอย่างมากครับทั้งที่จริงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากปิยบุตรอยู่แล้ว พันธกิจของพรรคก้าวไกลโดยคำพูดของปิยบุตรไม่เคยเอ่ยถึงกลุ่มพันธมิตรกลุ่มคนเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีกปปส.แม้แต่นิดเดียวราวกับว่าคนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนไทยไม่มีตัวตน แล้วพรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกคนได้อย่างไร มันก็ไม่ต่างไปจากวาทะของทักษิณจังหวัดไหนเลือกไทยรักไทยต้องดูแลจังหวัดนั้นก่อน แต่ทักษิณยังเปิดช่องจังหวัดที่ไม่เลือกไทยรักไทยจะดูแลในภายหลังแต่ของปิยบุตรกลุ่มพันธมิตรกลุ่มคนเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีกปปส.หายไปจากประเทศไทย แนวคิดอุดมการณ์ทางการเมืองของปิยบุตรจึงดูน่ากลัวขณะที่พิธาดิ้นรนเพื่อบรรลุเป้าหมายการเป็นรัฐบาล การลดเพดานที่เรียกร้องลงไม่ได้ส่งผลดีต่อพวก hardcore ในพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าแต่เป็นผลดีกับประเทศโดยรวม ไม่เฉพาะขั้วการเมืองตรงข้ามกับปิยบุตรเท่านั้นที่เห็นเช่นนี้ อีก7พรรคการเมืองก็เห็นต่างกับปิยบุตรไม่เฉพาะประเด็นมาตรา 112 ที่ต้องลดเพดานลงหลังจากนี้เป็นต้นไปพิธาจะต้องลดเพดานไปอีกหลายเรื่องสาเหตุหรือครับ ตอนเป็นฝ่ายค้านพูดได้หมด จะให้หมาออกลูกเป็นควายก็ย่อมได้แต่การเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะพูดหรือทำมันอยู่ที่ข้อมูลและเงื่อนไขที่ต่างออกไป ก็ดูตอนหาเสียงสิครับพิธาถึงขั้นติดสติกเกอร์ให้ยกเลิกมาตรา 112 ในสถานการณ์ขั้วเก้าอี้นายกไปทำแบบนั้นไม่ได้ นี่ก็รอดูอยู่พิธาได้เป็นนายกเมื่อไหร่จะมีมวลชนสีส้ม3นิ้วทะลุนรกชุมนุมที่ดินแดงราชดำเนินเผาขว้างระเบิดทุกวันเรียกร้องรัฐบาลพิธายกเลิกมาตรา 112 เหมือนกับที่ทำรัฐบาลลุงตู่หรือเปล่า เพราะสถานการณ์การแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 ช่วงนี้กับช่วงรัฐบาลลุงตู่ไม่ได้ต่างกันมากนัก 7 พรรคห้ามใส่ใน MOU มีก้าวไกลพรรคเดียวที่ประกาศเดินหน้าต่อเพื่อเอาใจมวลชนมันก็เหมือนเดิมเหมือนตอนที่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านฉะนั้นหากมวลชนสีส้มตระกูลทะลุทั้งหลายไม่เคลื่อนไหวไม่ออกมาแว้นไม่ชุมนุมก็เท่ากับไม่มีอุดมการณ์เป็นเพียงม็อบตามสั่งเท่านั้น อีกเรื่องที่พิธาลดเพดานแล้วคือค่าแรงขั้นต่ำ ตอนหาเสียงบอกว่าถ้าได้รัฐบาลขึ้นทันทีวันละ 450 บาท วันนี้ 23 พฤษภาคม ไปคุยกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เจอข้อมูลทะลักกลับตัวแทบไม่ทัน ไม่ขึ้นแบบกระชากแล้วเพราะเป็นรัฐบาลผสม ข้ออ้างรัฐบาลผสมคงเป็นเหตุผลในเรื่องที่พิธาจะทำไม่สำเร็จ หลังจากนี้อาทิปฏิรูปกองทัพปราบคอร์รัปชัน พิธาอยู่ระหว่างเรียนรู้ครับว่าการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ความรับผิดชอบมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ที่เคยด่า 8 ปีลุงตู่พาประเทศวิบัติ วันนี้พิธาน่าจะเริ่มรับรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ มีข่าวดี 2-3 วันก่อน ชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ รองประธานอาวุโส กลุ่มบริษัทไทยซัมมิต พี่สาวธนาธรแถลงข่าวว่าไทยซัมมิตมีแผนการลงทุนในปีนี้ไว้อย่างน้อย 5,000 ล้านบาท หลังจากมีรถ EV เข้ามาบุกตลาดในไทยอย่างต่อเนื่อง กลุ่มบริษัทไทยซัมมิตคาดการณ์ถึงอนาคตอันใกล้ว่า ผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ต่างๆ โดยเฉพาะแบรนด์จีน ที่รัฐบาลไปชักชวนมาลงทุนในประเทศไทย น่าจะเริ่มเดินเครื่องได้ จะทำให้เกิดการแย่งแรงงานกันจนเกิดปัญหาบุคลากรขาดแคลน เนื่องจากจะมีโรงงานเกิดขึ้นมาอีกอย่างน้อย 5 โรง ประเมินคร่าวๆ 1 โรงงานใช้พนักงาน 1,000 คน น่ายินดีครับ ถึงชนาพันธ์ไม่เอ่ยชื่อรัฐบาล แต่ก็เป็นที่รับรู้โดยทั่วกันว่ารัฐบาลลุงตู่ปูทางไว้ให้ เอกชนอย่างไทยซัมมิตจึงได้ประโยชน์ไปเต็มๆ พิธาดูไว้ ของจริงไม่ต้องสร้างภาพ วันหนึ่งต้องมีคนไปพูดว่าได้ทำอะไรไว้กับประเทศบ้าง ดูกรณีลุงตู่เป็นตัวอย่าง พี่สาวธนาธรยังต้องสู่ฮก คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost